สวัสดีครับ ผมพลพูน Channel นะครับ วันนี้ก็เลิกงานมาไม่ได้ไปไหนเลย พรุ่งนี้หยุด เสาร์อาทิตย์สองวัน ยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรนะ ว่าจะไปหาทำคลิปทำอะไรไม่รู้ ไม่รู้จะทำอะไร วันนี้มา พาชมไก่ที่ผมเลี้ยงไว้ ผมซื้อมา ตอนมาอายุเดือน กว่าๆเจ้าของเขาบอกว่าเดือนกว่าๆผมเอามาเลี้ยงได้ประมาณสองเดือนละ ตอนนี้อายุมันก็ประมาณน่าจะสี่เดือนละ ไก่ที่ผมเอามานะน่าจะสี่เดือนละ เป็นไก่ดำ ตอนนี้ก็เริ่ม รู้เพศละ ว่ามันเป็น ว่ามันเป็นไก่ ตัวผู้ตัวแม่กี่ตัว ตัวนี้นะ ตัวผู้นี้มีประมาณสี่ตัว ตัวแม่มีสามตัว ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วก็พาชม ดูไก่ที่ผมเลี้ยงไว้ เป็นอาชีพเสริม เดี๋ยวเขาพอครบหกเดือนก็จะ ผสมพันธุ์ขยายพันธุ์ นี่อาชีพเสริมของผม เลี้ยงไก่ ก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ นี่ ราคามันก็สูงอยู่นะไก่นะ ตอนซื้อมาตัวร้อยห้าสิบตัวนิดเดียวเองตัวเดือนอายุเดือนกว่าร้อยห้าสิบ ถ้าตัวตัวโตนี่เขาว่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่ละพันสองนะ ตัวก็ประมาณหกร้อย ว่าจะทำไอ้ อะไรนะกรงอนุบาลไก่เล็ก จะทำเตรียม เตรียมไว้เผื่อ มันออกไข่ออกอะไรเนาะ จะได้เอาเวลามัน เกิดเป็นตัวแล้วจะได้เอา ใส่ไว้เพราะตอนนี้ยังไม่มีกรงใส่ไก่เล็กเลย กับตู้ฟักตู้ฟักก็จะไปหาซื้อตู้เย็นเก่ามา แต่ ผมมีอยู่ตู้หนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดู เป็นตู้เย็นเก่า น่าจะใช้ได้อยู่ นี่ จะไว้ทำตู้ฟัก น่าจะได้อยู่นะ เปิดมาไม่รู้จะเจออะไรบ้าง โอ้ ต้องหาอะไรมาลองพื้นมัน ว่าได้นะเอามาล้างทำความสะอาด นี่ก็คือรอบๆบ้านของผม ไก่ดำไก่ดำ ค่อนข้างจะแหนะครับไก่นี้ ไม่ค่อยคุ้น สักเท่าไหร่ ผมจะเข้าไปจับ จับดู ไม่รู้ว่าจับได้ไหม เพราะว่ามันแหเหลือเกิน ไก่ที่ผมเลี้ยงอาหารที่ผมเลี้ยงก็ใช้เป็นแกบเอาใส่ตรงนี้ ให้มันกิน ถ้าเป็นอาหารหัวอาหารมันแพงเนาะ สู้ราคาไม่ไหว เลยเลี้ยงแกบดีกว่า ประหยัดตั้งเยอะกระสอบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เลี้ยงได้เป็นเดือน อาหารกระสอบเป็นพัน พันสองพัน แพงเกิน ลองจับดูสักตัวหนึง เนี่ยไก่ดำ ดำหมดเลย เนื้อหนังตา ดำหมดเลยแต่ขน ขนมันมีหลายสี แต่พันธุ์นี้มีสีขาวสีแดงสี หลายอย่าง ไอตัวนี้แหละจะเป็นตัวชี้อนาคตของผม เลี้ยงขยายพันธุ์แล้วก็ขาย ดูปากปากปากก็ดำนะปากอะ ดูปาก ลิ้นดำดำหมดเลย ไม่รู้เห็นไหม กล้องไม่ค่อยโฟกัส เดี๋ยวผมปล่อยดีกว่า นี่ เขาเรียกว่าไก่ดำคอล่อนนะเป็นพันธุ์พัฒนา ถูกพัฒนาสายพันธุ์มา เป็นไก่กินเนื้อ ปีที่แล้วปีสองพันสิบเก้านี่ขาดตลาดมากเลยไก่นี่นะแพง คนต้องการเยอะเหมือนกัน นี่ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดต ให้ดูอีกทีครับ เดี๋ยวจะหาเวลาทำกรงอนุบาล กับ ไอ้ตู้ฟักไข่นะ ทำแบบวิธีประหยัด พยายามทำให้ ประหยัดต้นทุนให้มากที่สุด มันเลี้ยงง่ายนะไก่ในพันธุ์เนี่ยซื้อมาเจ็ดตัวก็ รอดทั้งเจ็ดตัวเลยไม่มีตายสักตัวเลย มันอดทนมากเลยไก่ไก่สายพันธุ์นี่นะ เป็นสายพันธุ์ที่พัฒนามา ทนต่อโรค เอาครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ